อีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนา ในวันนี้นะ ผมจะพาท่านไปเดินเที่ยว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบพ้อกับเจ้าอีสานแนวใหม่เชกำลังพัฒนา ดำเนินรายการโดยหนุ่มเหลือน้อยหน้ามนคนหน้าดำประจำอยู่ทงไฮทงนาตามประสาของคนเฒ่าบ่ทันแล้ว พี่น้องครับมื้อนี้เดี๋ยวพาพี่น้องมาเลี้ยงงัวคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ได้โอกาสปล่อยงัวมาเลี้ยงคือเก่าครับ งัวเฮาก็ ออกมาหาอยู่หากินนะครับพี่น้อง มาหาเล็มหญ้าครับเล็มหญ้าในทงหน้าที่เพิ่นบ่ทันได้ไถ เพราะว่าข้างๆคอกงัวเฮานั่นเพิ่นไถกันหมดแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เอาออกมาอีกไกลจักหน่อยนึงครับ มีงานนี่เพิ่นที่บ่ทันได้ไถครับพี่น้อง คันเพิ่นไถก็คือสิบ่มีบ่อนเลี้ยงอีกละ งัวเฮาก็หาอยู่หากินตามประสาครับพี่น้อง หาเล็มหญ้า ข้าง ตอเฟืองเนาะ ตัวใดกินดีก็สิอิ่มเร็ว ตัวใดบ่กินก็ สิอึด มันมีหลายอย่างครับงัวโตแน่ก็ ว่าแต่ปล่อยออกมามีแต่ยางกับยาง ต้องล่ามเสือกไว้ครับ ถ้าบ่ล่ามเสือกไว้โอ้ยพาเจ้าของยางพุ่นละสุดปุด ข้างๆเพิ่นก็เฮ็ดหน้าปังหน้าหยัง ปลูกบักแตงโม ก็จำเป็นก็ต้อง ลัดงัวครับพี่น้อง เลี้ยงงัวไผว่าม่วนบ่แม่นเด้อ เลี้ยงงัวนี่ต้องแล่นแล่นให้ทันงัวครับ เพราะว่างัวเฮาบ่ค่อยได้ปล่อยมันก็มีแต่ยาง บ่แม่นยางซื่อยางแล่นพร้อม มาเบิ่งทั้งพี่ครับนี่ สุขใจน้อยของเฮาก็มาคือกันครับพี่น้อง สุขใจน้อยเราก็มา เนี่ยครับ มาเพิ่นบ่อึดได้อาหารเพิ่น มีคนลกหญ้าให้กินพร้อม พุ่นเห็นบ่ สุขใจน้อย มีคนลกหญ้าให้กินพร้อม ไปแล้วพูนพูน ตัวเดิน เดินอย่างเดียวครับพี่น้อง ต้องไล่ก่อนท่านนี่ อันนี้ก็ออกมาย่างอย่างเดียวครับพี่น้อง บ่ฮู้จักสิหาหญ้ากินหญ้าก็เบิดได้นี่ หญ้าเต็มอยู่นี่แต่ว่าบ่กินมีแต่ย่างกับย่าง ของไอ้นี่แม่แม่นี่เป็นแม่ของสุขใจน้อยครับพี่น้อง คันบ่มัดนี่โอ้ยย่างอย่างเดียวพี่น้อง ก็สิได้ผูกไว้แล้วฮะนี่ ปล่อยบ่ได้แล้ว ปล่อยมีแต่แลน้ำอย่างเดียวครับ บัดนี้ก็มัดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แม่นี่ ขันบ่มัดบ่กินหญ้าครับพี่น้องย่างอย่างเดียว เบิ่งไว้อีกแล้ว เอิดอย่างเดียวครับ โตที่กินหญ้าเก่งก็โตขาวๆนะครับพี่น้อง ไม่ใหญ่หวาน อันนี้กินหญ้าเก่งครับ อันนี้บ่ได้ลามมั้ยเนี่ย ให้ย่างหากินเลยกับเด็กหน่อย นี่เบิ่งนะ ย่างไปย่างอย่างเดียวครับพี่น้อง เบิ่ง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  งัวงัวชนิดนี้ต้องขังคอกอย่างเดียวครับ แต่ว่ามันบ่มีหญ้ากิน ก็เลยจำเป็นต้องเอามา มานำหมู่ หญ้าต้นนี้กำลังปลูกครับพี่น้อง หญ้าเก่าๆนะครับปงบ่ทัน นี่พวกนี้พวกนี้น้อยครับนี่ หากินดีครับ หาลังเทือกอะ ย่างผู้ใดไป ย่างไปหาแต่เขียดอันตรายครับ เขตเขาหน้าปังเขตบักแตงโม กัดไปน้ำกัดลุ่มอุ้มเลยทั้งสี่ครับพี่น้องตัวน้อยๆเนี่ย ไอ้นี่ชื่อว่าอุ๋งครับนี่ตัวดำๆนี่ชื่อว่าอุ๋ง ตัวขาวๆนี่ชื่อว่าอิง งัวมีมีทั้งอุ๋งมีทั้งอิงครับพี่น้องงัวเฮา มื้อนี้มาแนะนำโต งัวน้อย <laughs> ตัวนี้คือสมใจเล็กครับนี่สมใจเล็ก ตัวนี้สมใจเล็ก มานี่คือดาวรุ่งพุ่งแรงของเรา สุขใจน้อยครับนี่พี่น้องสุขใจน้อยกินอย่างเดียวครับพี่น้อง
วันนี้จากคนแล้ว
บ่หนีจากคนเลยนะ
คนหา
ว่าแต่กงโกสิเห็นยังกระสร้างยางมาส้นดากเลย
ผูก
<laughs>
ก้มผูกลัก งัวกับมาแลนมาสุด
โอ้ยเพิ่งกิน ผู้อื่นสิหาเล่มเล่มไปโลดเพิ่นนี่มาหาหล่อน้ำข้นอย่างเดียว สุขใจหน่อย
สุขใจน้อย
ไปแล้วพุ่นฮะนี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
คือว่า
บัดนี้ก็สิได้แล่น้ำก้นนี่ได้ฮะนี่ โอ้ แล่น้ำงัวก่อน ไปแล้วครับไปแล้ว นี่แหละครับชีวิตการเลี้ยงงัว งัวไรทุ่งบ่คืองัวฟาร์มเพิ่นเด้อเพิ่นเอาขังคอก แต่ว่าเฮาบ่มีอาหารให้มันกินนี่ติ ลำบากตอนนี้แหละครับเลี้ยงงัว แต่ว่าเป็นหยังตอนนี้เรากำลังปลูกหญ้าอยู่ครับพี่น้อง ปลูกหญ้า น่าสิบ่เกินอีกสองเดือนได้ตัดแท้ครับ วันนี้ก็สิได้ขังคอกอย่างเดียวครับพี่น้องคือสิบ่ปล่อยออกมาดอกฮะนี่ แล่นน้ำงัวแล่นตลอดครับพี่น้อง
เจ้าบ้านนี้ยาหลาย
วัฒนะแลนน้ำงัว มีตัวเดียวที่บ่แลนครับพี่น้อง ย่างหายตะคนนี่มีตัวเดียวนี่ นี่มีตัวเดียว เบิดคอกนี่มีตัวเดียวนี่ ย่างแต่น้ำคนนี่ <laughs> บ่ไปใส่ครับนี่ สุกใจหน่อยเขาเฮานี่บ่ไปใส่เลยเบิ่งล่ะ แม่เพิ่นก็หาแต่หญ้าป้อน โอ้ยจะมันสบายปานงัว คุณเห็น
เอา
เห็นหมู
เจ้าบ่ไปแล้วตั้งผลมา ไปไสน่ะ เอ้า เอ้า
เลี้ยงงัวก็ได้ออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะครับพี่น้อง
แล่นกดงัว
บ่ได้นั่งบ่ได้เศร้าได้แล่น้ำกลนงัว ออกกำลังกายขานำ
นี่แล้วเลี้ยงงัวผู้เดียวของเลี้ยง
<laughs>
หลายๆคอกมันจะสิซอยกันหลัด
คันเพิ่นเลี้ยงฝูงใหญ่ก็เลี้ยงม่วนเพราะเพิ่นลัดคนละ ลัดคนละทาง เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้อง ก็ ฝากช่องอีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนาได้เด้อครับพี่น้องซอยกันกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้นำแน่ ก็ซอยเบิ่งซอยแย่งกันนะครับช่องน้อยๆของเฮา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ